สวัสดีค่ะ เที่ยวกับส้มวันนี้เรายังอยู่ที่ DeutschesTechnikmuseum นะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนไปชมเกี่ยวกับวิวัฒนาการด้านการสื่อสารค่ะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ ในปีคศ 1836 นักวิทยาศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ชื่อซามูเอล มอร์สได้คิดค้นการส่งโทรเลขสำเร็จเป็นคนแรกค่ะ จะอาศัยหลักการทำงานของกระแสไฟฟ้า สร้างเป็นรหัสสัญญาณตามตัวอักษรที่เราเรียกว่ารหัสมอร์สนั่นเองค่ะ ต่อมาในปีคศ 1876 อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลได้ประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นเป็นเครื่องแรกค่ะ โดยมีหลักการทำงานคือการแปลงคลื่นเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งผ่านสายไปถึงผู้รับค่ะ หลักการดังกล่าวนะคะ ก็จึงเกิดการพัฒนาโทรศัพท์เป็นรุ่นต่างๆ อย่างที่เราได้เห็นกันจนทุกวันนี้ค่ะ นี่คือโทรศัพท์สาธารณะในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ โทรศัพท์ได้ถูกพัฒนาเรื่อยๆ จะให้มีขนาดเล็กลงและมีความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น และโทรศัพท์มือถือรุ่นในตำนานก็อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ Nokia3310 ค่ะ ในปีคศ 1886 นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันไฮลิส ลูดอฟ เฮิร์ตเป็นคนแรกที่พิสูจน์ถึงการมีอยู่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากทฤษฎีของแม็กเวลล์ค่ะ ซึ่งการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ทำให้เราเรียกหน่วยทางวิทยาศาสตร์ของความถี่รอบต่อวินาทีว่าเฮิร์ตซ์นั่นเองค่ะ ต่อมาในปีคศ 1896 กูกลิเอลโม มาโคนี นักฟิสิกส์ชาวอิตาลีเป็นบุคคลแรกค่ะ ที่คิดค้นวิทยุขึ้นมา เขาจึงได้รับการยกย่องว่าบิดาแห่งวงการวิทยุค่ะ ช่วงแรกนะคะ วิทยุจะใช้หลักการทำงานของกระแสไฟฟ้าคล้ายกับรหัสสัญญาณมอร์สต่อมานะคะ จึงมีการพัฒนานำหลอดสุญญากาศมาใช้เรียกว่าหลอดโอดิออนนะคะ เพื่อใช้ในการขยายสัญญาณเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งหลอดโอนิออนก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าหลอดวิทยุค่ะ วิทยุก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ขนาดของเครื่องที่มีขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กลงค่ะ นี่คือเครื่องส่งสัญญาณวิทยุในอดีตค่ะ ซึ่งวิทยุนะคะก็มีความสำคัญมากสำหรับประเทศเยอรมนีในช่วงสมัยที่นาซีปกครองนะคะ ได้มีการแจกวิทยุให้ประชาชนเพื่อรับฟังข่าวสาร เดี๋ยวเราไปลองรับฟังข่าวสารในสมัยนั้นดูนะคะ
Unsere Generation lebt in einem Zeitalter von Erfindungen, die tief in die Gestaltung des menschlichen Lebens eingreifen. Der uralte Menschheitskampf gegen die Schranken.
เป็นยังไงบ้างคะ มีใครฟังรู้เรื่องไหม นี่คือเสาส่งสัญญาณในอดีตค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ราวปีคศ 1940 กองทัพอเมริกันได้มีการใช้วิทยุสื่อสารแบบพกพาค่ะ ซึ่งคือจุดเริ่มต้นของ Walkie Talkie หรือวิทยุสื่อสารที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นี่คือกล่องดนตรีหรือว่าแกรไมโครโฟนนะคะ ซึ่งเครื่องนี้เป็นต้นแบบของการทำซีดีและแผ่นเสียงขึ้นมาค่ะ โดยมีหลักการที่ว่าเมื่อโลหะขึ้นไปกระทบโลหะที่นูนขึ้นมานะคะ ก็จะเกิดเสียงขึ้นค่ะ จากหลักการของกล่องดนตรีนะคะ จึงเกิดการพัฒนาให้มีการบันทึกเสียงลงไปยังแผ่นเสียงค่ะ ความน่าสนใจของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่วันนี้เวลาเราหมดแล้วค่ะ พบกับเที่ยวกับส้มได้ใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย